มีข่าวดีมาบอกค่ะไม่ใช่ชื่อรายการไทยรัฐแต่ว่าเป็นข่าวดีที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามคุณผู้ชมทุกท่านคะในพื้นที่จุดนั้นหรือว่าใกล้เคียงใครมีขยะแล้วอยากเปลี่ยนเป็นไข่ไก่ช่วงนี้บางคนบอกว่าไข่ไก่แพงหรือเปล่าทั้งแผงเป็นฟองต่างๆนำขยะนำขวดพลาสติกไปแลกกันได้นะคะโครงการนี้เป็นโครงการของวัดอินทารามตำบลเมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะคือเป็นโครงการที่วัดเนี่ยร่วมกับผู้นำท้องถิ่นในการจัดโครงการพลังบวรเปลี่ยนขยะแลกผักปันสุขพัฒนาสิ่งแวดล้อมนี่ได้ทั้งความยั่งยืนได้สิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศคึกคักมากโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์คือบางคนเนี่ยก็นำไอ้ขวดพลาสติกเนี่ยใส่รถซาเล้งแล้วก็แบบพ่วงข้างมาเพื่อมาแลกไข่ไก่บางคนก็ถือเต็มมือเลยนะคะทีนี้อัตราในการแลกไข่ไก่มันเป็นแบบนี้ค่ะนำขยะนำขวดน้ำมาแลกขวดใหญ่หน่อย10ขวดแลกได้2ฟองแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นขวดไซส์ธรรมดาขวดเล็กๆ15ขวดแลกไข่ไก่ได้2ฟองส่วนกระป๋องอลูมิเนียม5กระป๋องแลกได้2ฟองโอ้โหนี่เด็กๆเด็กๆเอาไข่ไก่อุ้ยหนุ่มคนนี้คือน่าจะได้ไข่ไก่เยอะเลยเนี่ยเต็มถุงเลยขวดไอตัวขวดพลาสติกต่างๆเช่นเดียวกันกับคุณยายปทุมค่ะวัย78ปีก็ขี่จักรยานไฟฟ้าพาเหมือนกับโอ้ขยะขวดเนี่ยทั้งหมด405ขวดมาแลกไข่ไก่ได้27ฟองคุณยายจะเอาไข่ไก่เนี่ยไปทำอะไรบ้างแล้วคุณยายทำไมถึงเก็บขวดได้เยอะขนาดนี้ลองฟังเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
อ๋อมาแลกไข่ค่ะ
อ๋อเอาไปจากไหนคะเนี่ย
อ๋อนี่ไปเก็บมา
เหรอ
เก็บตามถนนเก็บเยอะแยะเลยที่บ้านก็เยอะ
เออ เหรอไม่
อ้าวชอบสิคะ
ทำไม
อ้าวดีพอเราไปขายเราได้น้อย
คุณผู้ชมคะท่านไหนที่สนใจนะคะก็สามารถนำขยะนำขวดพลาสติกขวดอลูมิเนียมไปแลกไข่ไก่แล้วก็ผักสดมีผักสดด้วยเนี่ยค่ะต่อคิวเป็นระเบียบมากทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 3 โมงนะคะแล้วก็หลังจากที่มีการแลกขยะแลกไข่ไก่แลกผักเอาขยะไปแลกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือจะมีการสอนธรรมเทศนาเรียกได้ว่าอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มสุขทั่วหน้าด้วยค่ะ